สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยิ้มไหว้ ทักทาย คืออัตลักษณ์ประจำโรงเรียนปล้องวิทยาคมของพวกเรา โดยเรามุ่งเน้นทางด้านการเรียนการสอนเพื่อก้าวเข้าสู่มาตรฐานสากล
อีกทั้งยังสนับสนุนทางด้านกิจกรรม เพื่อให้บุตรหลานของท่านโตขึ้นมาเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพอย่างแท้จริง
อย่างแท้จริง โรงเรียนปล้องวิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสองศูนย์ หมู่ที่ เก้า ตำบลปล้อง อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเชียงราย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ
โรงเรียนของเราได้ก่อตั้งเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้เริ่มทำการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้ขอใช้อาคารเรียนของโรงเรียนบ้านป่ามื่น ซึ่งเป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษา จนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จึงได้ย้ายกลับมาใช้อาคารเรียนชั่วคราวของโรงเรียนปล้องวิทยาคม
ปัจจุบัน โรงเรียนปล้องวิทยาคม เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โดยมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ห้าร้อยสามสิบห้า คน ข้าราชการครู สามสิบสาม คน ลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง ห้า คน และบุคลากรทางการศึกษา เจ็ด คน
เดิมโรงเรียนปล้องวิทยาคม มีพื้นที่ ยี่สิบแปด ไร่ สอง งาน สี่สิบหก ตารางวา ต่อมาได้ใช้ประโยชน์จากโรงเรียนบ้านป่ามื่น อีกจำนวน ยี่สิบแปด ไร่ สาม งาน สามสิบ ตารางวา รวมมีพื้นที่ ห้าสิบเจ็ด ไร่ หนึ่ง งาน เจ็ดสิบหก ตารางวา โรงเรียนอยู่ในเขตพื้นที่ให้บริการ หก ตำบล ได้แก่ ตำบลปล้อง ตำบลงิ้ว ตำบลหนองแรด ตำบลศรีดอนชัย ตำบลแม่ลอย และตำบลเชียงเคียน
สีประจำโรงเรียนคือ สีขาว เหลือง สีขาว หมายถึง ความบริสุทธิ์ทั้งร่างกายและจิตใจ สีเหลือง หมายถึง ความมีศีลธรรมและคุณธรรม
พระพุทธชินสีห์หรือหลวงพ่อสำเร็จ เป็นพระพุทธรูปที่ชาวปล้องวิทยาคมเราเคารพและนับถือเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ภายใต้วิสัยทัศน์โรงเรียนปล้องวิทยาคม เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล ส่งเสริมผู้เรียนให้มีทักษะชีวิต ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ดำรงตนบนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สืบสานศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยทุกแนวการเรียนจะมีรายวิชาโรงเรียนมาตรฐานสากล ทั้งวิชาการศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้ และรายวิชาภาษาต่างประเทศภาษาที่สอง เพิ่มเติมจากภาษาอังกฤษ คือภาษาจีน เพื่อการจัดการศึกษาให้เจริญงอกงามได้อย่างเต็มที่ โรงเรียนจึงได้จัดแหล่งเรียนรู้ไว้อย่างหลากหลาย เช่น ห้องสมุด ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เพียบพร้อมไปด้วยหนังสือคุณภาพ และสื่อการเรียนรู้มากมาย ห้องมัลติมีเดีย สนับสนุนการใช้สื่อ ไอ ซี ที อาคารวัดในโรงเรียน เป็นแหล่งเรียนรู้วิถีปฏิบัติของชาวพุทธ ศูนย์ส่งเสริมอัจฉริยภาพของนักเรียน ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์
ขณะนี้พวกเราอยู่ที่กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เราจะพาทุกท่านเข้าเยี่ยมชมกิจกรรมการเรียนการสอนภายในห้องปฏิบัติการเคมี ไปเยี่ยมชมกันเลยค่ะ
การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของเราส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริง
ห้องศูนย์ภาษาจีน
สำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนภาษาจีนของพวกเรา ก็จะเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ฝึกฝนและพัฒนาตนเองในรูปแบบที่หลากหลาย เช่น 季节ก็คืออะไรครับ อ่าฤดูฤดูกาลเนาะ中国有几个季节？
ห้องโสตทัศนศึกษา ห้องพยาบาล ห้องแนะแนวเพื่อให้คำปรึกษาให้กับนักเรียน โรงอาหารที่สะอาด สะดวกในการใช้บริการ
ด้วยความเชื่อมั่นว่านักเรียนทุกคนมีอัจฉริยภาพที่แตกต่างกัน การจัดการศึกษาของโรงเรียนจึงมุ่งตอบสนองความถนัดที่หลากหลาย ด้วยการจัดทำโครงการส่งเสริมศักยภาพนักเรียนสู่ความเป็นเลิศในทุกสาขาวิชา จัดกิจกรรมสร้างเสริมทักษะชีวิต พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ส่งเสริมการทำงานเป็นหมู่คณะ และสร้างอุปนิสัยของผู้นำ ซึ่งเป็นรากฐานในการเป็นพลโลกที่มีคุณภาพ ด้วยความพร้อมในทุกด้าน ส่งผลให้โรงเรียนและนักเรียนได้รับรางวัลความสำเร็จ ทั้งในระดับภูมิภาคและระดับชาติ อาทิ ได้รับการรับรองผลการประเมินความยั่งยืนของโรงเรียน ในโครงการโรงเรียนดีประจำอำเภอ รางวัล
เอ็ม โอ อี อวอร์ด
ผลงานระดับดีเด่นประเภทสถานศึกษา สาขาป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ผ่านการประเมินแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน Office of the Basic Education Common Quality Award
โอเบค คิว เอ
รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงาน โรงเรียนปล้องวิทยาคมยังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักเรียน โดยร่วมกับภาคีเครือข่ายในทุกภาคส่วน ขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ โรงเรียนปล้องวิทยาคม บริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ เทียบเคียงมาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย และอยู่อย่างพอเพียง เพื่อที่จะสร้างคนดี สร้างคนเก่งต่อไป